สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ เราจะมาทำดูนะครับ แนวทางการแก้ไขของหุ้น สิบ อันดับของ Most Active นะ ก็จะมี อี เอ เอส ซี ซี พี ที K-Bank จี พี เอส ซี สวัสดี โอ ดี ที่ยืนหนึ่งอยู่นะ ซี พี โอ เอส ที จี ที แล้วก็ ไอ วี แอล นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตนะครับ ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็นแนวโน้มขาลงเนาะ มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นะครับ ก็มีโอกาสลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับสำหรับตัวเซตนะ เอ่อ ดูหุ้นในมือด้วยนะครับ อ่ะ หุ้นตัวแรกนะครับที่เราจะมาดูก็จะเป็นตัว อี เอ นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม Sideway Up อยู่ในกรอบ หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็พิจารณาขายทำกำไรนะครับ ถ้าคุณมีกำไรเนาะ แล้วก็หรือถ้ายังไม่อยากขายอยากถือไปก็อย่าให้หลุด หกสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ ตัวถัดไป เอส ซี ซี นะครับ ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เป็น Sideway Up นั่นแหละ อยู่ในกรอบ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทถึง สี่ร้อยสอง บาทนะครับ วันนี้ เอช เอ เปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดง เป็นสัญญาณการขายแบบขายทิ้งเลยนะนะครับ แท่งใหญ่มากนะครับ ก็ต้องขายนะครับ หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ขายก็พิจารณาขายหรือขายถ้าหลุด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ <coughs> ตัวถัดไป พี ที ที นะครับ หลังจากหลุดแนวรับที่ให้ไปคือ สี่สิบ บาทก็ลงยาวนะครับ ตัวนี้ต้องขายทิ้งแล้วนะ เพราะว่าหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับ เออ เนาะ ก็หรือว่าถ้าไม่อยากขายก็มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สามสิบหกบาทห้าสิบ นะครับ ก็อย่าให้หลุดแล้วกันเนาะนะครับตัวถัดไป K-Bank ก็เป็นแนวโน้ม Sideway Up อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ เอช เอ เป็นสีเหมือนกันนะ ก็พิจารณาขายทำกำไรหรือขายถ้าหลุด หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ตัวถัดไป จี พี เอส ซี ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าย่อนะ คราวนี้เนี่ยย่อแรงไปหน่อยนะครับ หลุดแนวรับที่ให้ไปด้วยนะครับ หลุดแนวรับที่ให้ไปด้วยคือเจ็ดสิบเก้า นะ เออ นะครับ หลุด เจ็ดสิบเก้า ไปก็ลุ้นนะครับ พรุ่งนี้อย่าให้ อย่าให้แบบลงไปเต็มแท่งนะ อย่าให้มีสองแดงนะครับ ถ้ามีสองแดงมานี่นั่นหมายความว่าอะไร มีโอกาสลงไปที่ เจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์เลยนะครับ สำหรับตัว จี พี เอส ที เนาะ ถ้ามีกำไรก็พิจารณาขายทำกำไรบ้างนะครับ ตัวถัดไปสวัสด์นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up นะ อยู่ในกรอบ หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ มีกำไรก็พิจารณาขายกับทำกำไรบ้างเนาะ หรือว่าขายเมื่อมันหลุด หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ตัวถัดไป ดี โอ ดี ตัวนี้ยืนหนึ่งมากเลยนะ พวกเขาลงทั้งทั้งตลาดอะเอาเอาเป็นว่า Most Active อะสิบอันดับแรกมีเขาอยู่ตัวเดียวนะครับ ที่แบบโอ้โหยืนหนึ่งด้วย แล้วบวกเยอะด้วยนะนะครับ บวกเยอะด้วยนะครับ ก็ทะลุแนวต้าน สิบ บาทหกสิบ ไปแล้วนะ ทะลุแนวต้าน สิบ บาทหกสิบ ไป แนวถัดไปที่เขาจะไปทดสอบคือ สิบเอ็ด บาทหกสิบ นะครับ คนที่มีของก็ยินดีด้วยนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สิบ บาทห้าสิบ นะครับ สิบ บาทห้าสิบ นะ โอเค ตัวถัดไป ซี พี โอ นะครับ เออ นี่นะ หุ้นดี พื้นฐานดีนะครับ แต่ก็ต้องดูกราฟด้วยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway down อยู่ในกรอบ ห้าสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง หกสิบ บาทนะ ก็ไม่ควรมีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมันอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ หรือว่าถ้าคุณยังทำใจขายไม่ได้ก็อย่าให้มันหลุด ห้าสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสลงไปที่ ห้าสิบสาม บาทนะครับ อืม ตอนนี้เนี่ยราคาจะโลโลเท่าไอตัวเดือนมีนาแล้วนะ <laughs> โอ้ก็น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ เนาะ ตัวถัดไป เอส ที จี ที นะครับ เอส ที จี ที ก็โดนตบร่วงแรงด้วยนะ เอช เอ เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงเลยนะ ก็ถ้ามีกำไรก็พิจารณาขายทำกำไรนะครับ หรือขายถ้าหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะ ขายถ้าหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็อย่าให้เขาหลุดนะครับสำหรับตัว เอส ที จี ที เนาะอืม ตัวถัดไป ไอ วี แอล นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง สี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็มีกรอบ sideway ใน sideway อีกนะ เออ นะครับ คือ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า ถึง สี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะ ตอนนี้มาแปะที่ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ ก็ถ้าหลุดแบบนี้อย่าให้หลุดนะครับ หลุดก็ดูไม่ดีเนาะ ก็มีโอกาสลงไปที่ สามสิบสี่จุดสองห้า นะครับสำหรับตัว ไอ วี แอล นะครับ ก็ครบถ้วนนะ ทั้ง สิบ ตัวนะครับ Most Active สิบ อันดับนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ